สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้ว แม่ยายเภามาแล้ว มาพร้อมกับความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องแฟนคลับ FC อีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้พาพี่น้องเฮาถือสวิง สอนหยังเนาะแม่ใหญ่นี่เนาะ
สอนปลาซิว
สอนปลาซิว <laughs> หน้าละเอิ้นนั่นมาใส่บางหันเสี่ยจิ๋ว เสี่ยจิ๋วเอิ้นมาใส่ว่าไปตาย บอกอันปลาเผามาเอาอัน สอนนี่ผู้เดียวสั้น
นะครับ
เอิ้นหากันวันวันอยู่นะครับพี่น้อง เอา โอ้ เพิ่นสิยกสะดุ้งติ
ยกสะดุ้ง
บอกยายมันยกสะดุ้ง นี่ครับ โอ้ สิได้หมู่พอดีเลย
โอ้ย ผักบุ้ง
ผักบุ้งกับพ่อผักบุ้งพี่น้องเอ้ย บายปื๊ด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  โอ้ <laughs> นะครับ สวัสดีคุณยาย โอ้ คุณยายกำลังสิกางสะดุ้ง
เป่ายำแล้วนี่ผักบุ้งน่ะ มันงามคัก
คุณยายอยู่บ้านใดครับนี่
บ้านโน้นนี่นะ
บ้านโน้น โอ้ เอาคือนำหากัน
นำหากัน ผู้หนึ่งย่างมาก่อน
โอ้ ผู้หนึ่งย่างมาก่อน โอ้ มา เพิ่นย่างมาติ
เออ เพิ่นย่างมา
คุณยายสิยกใส่ ยกในห้วยนี่บ่สะดุ้งนี่
ยกหนองน้อยๆ
โอ้ หนองน้อยๆนี่ เอาลองมึงดูเป็นได เอาลองมึงดู แม่ยายเภาเจ้าสิไปสอนทางพุ้นติ
เอาสอนนำกันกับยาย
โอ้ เอาพอดี
แจมกันกับยายอยู่นี่ล่ะ
โอ้ คุณยายไปยกคู่มื้ออยู่บ่ครับนี่
บ่ โดนๆมาเทื่อนึง
โอ้ โดนๆมาเทื่อนึง สะดุ้งจักเส้นครับนี่ อู้ ปลาซิว ปลาซิว
เส้นเดียว
สะดุ้งเส้นเดียว เอ้า เต็งหัวปลาซิว <laughs> ติ๊งตังติ๊งตัง เอ้า แม่น้ำเภาก็สิสอนอยู่ฝั่งพุ้น โอ้ สะดุ้งนี่บ่ได้เลือกตัวนี้ น้ำน้อยน้ำหลายยกได้เบิดตัวนี้
แต่มันหลม
ว่าแต่มันหลม คุณยายบ่ได้ปลูกอ้อยติ
โอ้ย
เฮ้ย ไม่เอา ยก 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 ฮึบ ปลาค่อ นี่ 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 ถืกปลาค่อแล้วบาดเนี่ย โอ้โห <laughs> เออ ได้ปลาค่อแล้วพี่น้อง เออ เอา ยายได้ปลาค่อแล้วแม่อ้วน เออ นี่แน่ ยายได้ปลาค่อแล้ว โอ้ เพิ่นตื่นน่ะ ปลาซิว โอ้ สะดุ้งเส้นเคิ่งติ
เส้นเดียว
โอ้ เส้นเดียว คันห่างกว่านั้นมันรอดบ่คุณยาย
กว่านั้นมันรอด
นะครับพี่น้อง คันห่างกว่านั้นมันรอดว่าซั่นเห็นไหม โอ้ อันนี้ครับ ไล่ใส่ติคุณยาย นี่ครับ เฮ้ย ปลาค่อโดดออกว่าซั่น
โดดมาที่บ่
เอ้า โอ้ นี่หนูตัวนี้ หนูก็ว่าหนูบาดนี่ โอ้ หนูก็มีตัวนี้พี่น้อง เดี๋ยว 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 ขออนุญาตพี่น้อง พาพี่น้องเข้าเบิ่งจักบาทก่อนนะครับ เป็นไงแม่
ร
รอดเบิดว่าซั่น เอายำแล้วมีพ่อกับขี้ตมเนี่ยเข้ากันอำลำเลยบาดเนี่ย ครับ เอาคุณยายยกขึ้นแล้วบ้างหัน
ปลาซิวมันตัวน้อยอันบาด
อีสานบ้านเฮานะครับพี่น้อง เห็นน้ำขวัญบ่ได้ งมอย่างเดียว ไม่ใช่พ่อแผนกงมงมซาวๆ นะครับพี่น้อง เอาไหมเอา
ไล่ไปไล่ไปนะ
ไล่ไปซะนะ ไม่ใช่พ่อว่า <laughs> ท่านพ่อจักตัวไป
ได้ปลากระเดิด
ไม่ได้ปลากระเดิด <laughs> เอามาเบิ่งดู โอ้ ปลามาเบิ่งดู อันนี้ โอ้ย ก็บ่เอาสวิงไปนำ
เอาอยู่
หลุดมือแล้ว
หลุดมือ หลุดมือ เอาไหม
เอาไหม ฮึบ เออ
ทำไมไม่มาเข้าวะ เดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวก็ไปแม่ เดี๋ยวก็ไป
เอา คุณยายไปใส่บัตรนี่ผู้หนึ่ง
นำหากัน
โอ้ นำหากัน <laughs> นำหากันว่าซั่นพี่น้อง นะครับ เอาให้ได้หมกสวยเด้อ โอ้ คิดฮอดหลานอยู่เมืองนอก
หลานอยู่เมืองนอก
โอ้ หลานอยู่เมืองนอกว่าซั่น โอ้
ไปแพ้ยา
อยู่ประเทศใดคุณยาย
ที่สหรัฐ
โอ้โถ อยู่ไกลอยู่ตัวนี้ โอ้โถ โถ อยู่สหรัฐนั่นนะ ไปมีครอบมีครัวอยู่พุ้นติครับ
บ่ มันก็ได้ ม.2 นึงน้อยๆ อยู่
ไปทับ
ไปเรียนหนังสือ
โอ้ ไปเรียนหนังสืออยู่อเมริกา ป๊าดโถ พี่น้องเอ้ย โถ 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 บ้านเฮาบ่ธรรมดาตัวนี้
โอ้ ส่งลูกเขาไปเรียน พ่อแม่เขาเป็นครู
โอ้ โถ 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 โถ
มันบ่เข้าสะดุ้ง
มันบ่เข้าสวิงดิ
อันเดียว
เข้า <laughs> สะดุ้งก็บ่เข้าติ แต่ว่าไคอยู่เด้ มันกว้าง สะดุ้งมันกว้าง ยกมันก็ขึ้นโลด เอาจับบิดมันบอกปิ้นบาดนี่สะดุ้ง <laughs> จับขาย่างอ้อมเลย <laughs> เออ อ๋อ นั่นเป็นการไล่ใส่ โอ้ ถุงเขียวอยู่ข้างในกะต่า โอ้ เอา ยุบ ฮึบ นี่แน่ โอ้ ปลาซิวพี่น้องเอ้ย อันยกเบิดมือนี่ คันได้ซ้ำนี่ ได้บ่หน่อยได้นี่
ได้บ่หน่อย
เออ
มีปลาอยู่ตลอด
ครับ ครับ บ้านเฮาหน้าแล้งเป็นซี่ล่ะพี่น้องนะครับ คุณยายอ้อยแล้วล่ะติครับ เฮ้ย คุณยาย อ้อยแล้วล่ะติครับ แล้ว แล้ว จักปลูกจักไร่คุณยาย 20 ไร่ เจ้าของตัดเองบ่หรือขายผ่านสวนเพิ่น ขายผ่านสวน ขายให้ผู้ใดครับ เอาโอ้ ขายให้เฒ่าแก่บ้านคาว่าซั่นพี่น้อง ว่ามันขายให้เสี่ยจิ๋วกับเจ๊สายบ่แม่นตัวนี้ <laughs> โอ้ยรอดไปได้บ่เนาะบาดนี้ รอดบ่แม่นลำเภากันพี่น้องนะครับ
ตัวเลย
เห็นปลาคอท้องโตแล้วเอาได้
ตัวบัดนี้ ได้ตัวเดียวบ่ มันก็บ่ไปทางสะดุ้งโอ้ยไปทำไม
มันคือมาไปทางสะดุ้งกันซั่น
มันจากสะดุ้งนี่น่ะไปที่
โอ้ปลานี่ก็มีหนูอยู่ตัวนี้ นั่นนะพาพี่น้องเลาะเบิ่งหนูจักบาทก่อน เออ โอ้คนก้นดิน โอ้ <laughs> นี่ครับพี่น้อง โอ้ ผู้เฒ่าบ้านเฮาบ่มีเวียกหน้าว่าเว้นจากหน้าไร่หน้านา ตัดอ้อยแล้วเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนแล้วก็ หาอยู่หากินน้ำหมองน้ำขวัญสิล่ะพี่น้อง นะครับ แม่ลำเภาได้บ่นี่
พ่อกันบ่
แม่ลำเภาได้บ่ นี่ตัว โอ้ได้บ่ได้ปลาเข็งกับปลาคอ
ปลากระเดิด
เออเอา เฮ้ยปลาตัวใหญ่ดิปลาคอ โอ้คุณยายคือหมันเด้ ตัวใหญ่ปานใดแม่ยกขึ้นให้ผมเบิ่งจักบาทได้ไหม โอ้ยแม่จับก่อน <laughs> ใช่ไหมโอ้โต สองตัวปนอิ่มพี่น้องสองตัวปนสองตัวปน นะครับ เอา ฮืด เทิงสะดุ้งเทิงสวิง
เจ๊ไปแน่ไปน้ำไม่สะดุ้ง
<laughs>
ปลาเดือดทำไมไม่เข้าวะ
ฟังนี่ได้ไหมไปเบิ่งไป ขามไปฟังนี่
มันบ่หยาบหยาบเนาะ
บ่หยาบหยาบ มันบ่หยาบหยาบ
ไปดูมันท่านได้หยาบหยาบ
เออ ปลาเข็งกับปลาขี้เดือดนะครับพี่น้องโอ้ นะครับเอา
พ่อบ่ ยังอยู่นอนมาแต่ละนี่
ปลาข้อดีไหม ข้อดี
ไปกันดิ
เนี่ย เปลี่ยนปลาข้อไปสัตว์มาแล้ว
เดี๋ยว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 
เอาแล้ว
เดือดเดือด
เข็งกับปลาขี้เดือด เอาน้ำใส่จังหน่อยนี่แม่ น้ำใส่จังหน่อยนี่
โอ้ยซิวกับตัวน้อยโคตรรอดสะดุ้ง
น้ำใส่จังหน่อยไฟน้ำใส่น้ำจิตา บ่คันพ่อน่ะสิเอาไปลงอ่างปลาซั่นดอก
โอ้
สิเอาไปลงอันอ่างปลา เอาพี่น้องอ่างปลา ให้เพิ่นกินลูกน้ำ เพิ่นกินแมงงองแงงนะครับ เอาคุณยายละหมานเนาะ มืออาชีพแท้วะ
มืออาชีพเนาะ
มืออาชีพแท้เลย มืออาชีพ
มือสมัครเล่นเนาะ
เออ เอา นี่พ่อก็ขี้ตมนี่เข้ากันอำลำเลย
โอ้ ปลาซิวเนาะ
สอนมั้ยคุณยาย อ๋อ ปลาคอเต้นออกอีกแล้ว ออกอีกแล้ว ออกอีกแล้ว ปลาคอมีพ่อลอยออกแล้ว
ก็ยังว่าไปบอกว่าเอาน้ำใส่ ก็ยังว่าเอาน้ำใส่มันเต้น ก็ยังว่า
ไปทางไหน
เอาไปหันแล้วแม่
หันละ
เอา
ออกสองตัว
เออ นี่อ่ะ ฮึบ
สักตัวเลย เอาน้ำใส่มันเต้น
ย่านเพิ่นตายแต่ย่านปลาขี้เดือดตาย เอาปลาเข็งอีกแล้ว นี่โหได้ปลาเข็งอีกแล้ว
ปลาเข็ง มันก็กระเดือดน้อย
เขาบ่เอาน้ำใส่มันบ่เต้นเด้
เด้
น้ำใส่เต้นรถ
เออ เอาซั่น
เอา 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 เข้ามือก็บ่เข้า เอาเข้ามองน้ำซ้ำ พ้อกันบ่
โอ้ เอา ส่ายหัวเลยบาดนี้คุณยาย <laughs> นำหากันพี่น้อง <laughs> ผู้เฒ่าหลงกันแล้วนะครับ เอา สอนแม่ สอน สอนนะครับ สอน สอน
ได้
เออ ฮู้จักหม่องไปแล้วบาดนี้พี่น้อง
โอ้ย น้องนั่น
เอา
โอ้ย ไปแล้ว บ่ได้จักเทื่อ
ปลายังแม่ โอ้ ปลาขี้เดือดไปแล้วพี่น้อง
น้ำไหลอยู่
เอา คลิปนี้ ขออนุญาตพี่น้องครับ ปิดคลิปส่ำนี้มันฮ้อนนะครับพี่น้อง ได้ให้แม่ลำเภาอันสอนนี้สักวันนะครับ ให้พ่อได้กินสวยนะครับ เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ คลิปนี้เอา แม่น แม่น คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อ ให้แม่ลำเภาหานำคุณยาย แดดมันฮ้อนนะครับพี่น้อง สุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู่คู่สู่คน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ